เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่ในคลิปนะครับ ไกด์ตามหาเมล็ดสีทองนะครับ ภายใน map แรกนะครับ map ที่ชื่อว่า อ่า map ลิมเกรฟนะครับผม ซึ่งเราจะพามาตามหาทั้งหมดในพื้นที่ตรงนี้ ทั้งหมดแผนที่ตรงนี้เป็น part แรกนะครับผม ซึ่งทั้งหมดในแผนที่นี้จะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดอันนะครับ แล้วก็ไม่รวมกับตอนที่เราสร้างตัวละครเราสามารถเลือก อ่า Golden Seed หรือว่าเมล็ดสีทองได้ติดตัวมาหนึ่งอันนะครับ ตอนต้นเกมก็จะมียาเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นให้เกมมันง่ายขึ้น ส่วนหนึ่งก็ต้องมีขวดยาพกติดตัวไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้มียากินสำรองระหว่างการต่อสู้นะครับ <coughs> เอาละครับ ยาเม็ดแรกนะครับ มาที่ตรงจุดนี้เลยนะครับ จุดตรงนี้เลย ตรงบนเนินเขานะครับ ก่อนถึงกระท่อม อ่า กระท่อมเนินวายุนะครับผม ก็จะมีต้น Golden Seed หนึ่งต้นนะครับผม ขึ้นไปอีกนิดนึง ก็จะมีอีกหนึ่งเมล็ดนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยข้างๆกับพรนะครับผม ก็คือตรงกระท่อมตรงเนินวายุนะครับ มาครั้งแรกเนี่ยเราจะเจอกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงคนหนึ่งให้เราทำการคุยก่อน คุยเสร็จจากนั้นนะครับ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้กลับไปสมาคมโต๊ะกลมนะครับ แล้วกลับมาที่เดิมนะครับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงคนนั้นก็จะทิ้ง Golden Seed ไว้ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือจุดที่สองนะครับผมส่วนจุดที่สามนะครับ เดี๋ยวผมขอวับหาที่วับกลับก่อน ขอหาที่วับกลับสักครู่นะครับ อีกสองจุดนี้จะหายากหน่อยนะครับ อีกสองจุดจะอยู่ อ่า ข้างในปราสาทนะครับ อยู่ข้างในปราสาทตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปหาสักครู่หนึ่ง อ่ะ จุดแรกนะครับ จุดแรกมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆ เพราะจุดมันมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่หาค่อนข้างค่อนข้างยาก ซึ่งต้องเรียกว่าต้องเรียกไปสักระยะหนึ่งก่อนถึงมาเอาได้ แต่ตรงนี้คือมาเอาได้เลยนะครับ จุดหนึ่งที่เป็นทางผ่านก่อนถึงห้องบอส วิ่งย้อนกลับมาเห็นไหม เราจะเห็นตรงสีทองตรงนั้น <coughs> นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวพามาเอานะครับพามาเอา อ่า เมื่อกี้ไม่เป็นจุดที่สามใช่ไหมครับ จุดที่สี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้นี้อยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงกลาง ตรงนี้ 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 ตรงโค้งตรงนี้พอดีนะครับ จุดที่สาม จุดที่สี่ตรงนี้ต้องฆ่าบอสนะครับ เป็นบอสเหมือน คล้ายๆเป็น Easter egg ของเกมครับ แต่แนะนำว่ามาช่วง late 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 game แล้วอะตอนเราเริ่มมีของเริ่มมีอะไรแล้วถามว่ามาได้ไหมต้นเกมก็มาได้นะครับ เดี๋ยวนึงขอความสว่างหน่อย จะได้หาทางขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไปผิดทาง อ่ะ กลับมาทางนี้ใช่ไหมครับ แล้วหันกลับมานะครับ จากตรงห้องเซตตรงนั้นเราวิ่งขึ้นมาบนเนินนี้นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นคลิปถ่ายแบบ long take ก็อาจจะมีลืมกันบ้างนะครับ กระโดดขึ้นตรงนี้นะครับ แล้ววิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับผม อ่า แต่พยายามไม่ให้ตกนะครับ ต้องบอกนะ คลิปไกด์ผมถ่ายเนี่ยผมไม่ได้ตัดออกนะครับ เพราะว่า เอ่อ ไม่งั้นคลิป คลิป คลิปพวกที่เป็นไกด์มันจะออกช้านะครับ ผมพยายามจะถ่ายแล้วก็เอาไฟล์โยนเข้า YouTube ไปเลยนะครับ ประมาณนั้น วิ่งตามทางที่ผมวิ่งมาเลยนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆ ออกไปทางระเบียงนะครับ แล้วก็ออกซ้าย จุด Golden Seed ตัวนี้จะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มันเป็นเมล็ดทองที่ drop จากบอสนะครับ ต้องชนะบอสก่อน มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่บอสหลัก แต่ก็ไม่ได้สู้ง่ายๆนะครับ บอสตัวนี้ค่อนข้างเก่ง เก่งเอาเรื่องเลยนะครับผม ทีนี้ก็โดดลงไป โดดลงไปด้านล่างนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆแล้วก็เดินออกทางนี้ ทางจะซับซ้อนเลยนะ <laughs> นะครับ แล้วก็โดดลงมาอีก อ่ะ โดดลงมาอีก ใกล้ถึงแล้วครับผม อันนี้คือจุดที่สี่นะครับ ไปนิดนึง มันจะเป็นบอสด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร ทางไปพบกับ Easter Egg เป็นเหมือน เป็นเหมือนตัวอะไรสักอย่างนะครับ ที่ไม่สามารถระบุประเภทสิ่งมีชีวิตได้นะครับ เหมือนเอเลี่ยน เนี่ย ตรงนี้ครับ จะมีบอสโผล่มา แล้วพอหลังเราชนะบอส เราจะได้ Golden Seed นะครับผม เดี๋ยวพาไปดู Easter Egg นิดนึง เป็นหน้าของเอเลี่ยนปริศนา ซึ่งเกมก็ไม่ได้อธิบายว่ามันคือตัวอะไรนะครับ โอเค ต่อไป ไปจุดที่สี่เลยนะครับ พามาแวะดูเฉยจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปนั่นก็คือจุดบริเวณ <coughs> แป๊บหนึ่งนะ ขอหาก่อน จุดบริเวณตรง ตรงใน dungeon dungeon ที่เราเริ่มเกมมาครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ห้านะครับ จุดที่ห้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเกิดมาใช่ไหมครับ เราเกิดมาก็คือ เดี๋ยวนะ ถูกทางหรือเปล่า อ๋อ เกิดมาตรงนี้ เดี๋ยวผมเลื่อนไปนิดนึง เลื่อนไปนิดนึงครับ มาตรงนี้แทนนะครับ ตรงจุดที่เราเกิดมาแล้วเดินมานิดหนึ่งอ่ะเราจะเห็นหมอก ปิดตรงนี้ไว้อยู่นะครับให้เราเอากุญแจ ศิลาเนี่ยมาเสียบรูปตรงรูปปั้นนะครับแล้วก็ลงไปด้านล่าง ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะยากหน่อย อันนี้เป็นจุดที่ห้าใช่ไหมครับ ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ผมจะพยายามเล่นแบบปกติแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ยเป็นเหมือนจุดที่แล้วเลยคือต้องมาฆ่าบอสนะครับ ซึ่งมันต้องผ่าน ผ่านกับดักตรงนี้ไปด้วยนะครับเราถึงจะสามารถเข้าไปยัง จุดที่มี Golden Seed จุดต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ทริคนิดนึง ตรงนี้จะยากหน่อยนะครับ ต้องรอให้รถนี้มันผ่านไปนะครับ จากนั้นตรงนี้โดดได้โดดไป <coughs> จากนั้นวิ่งยาวครับผม คือตัวผมมาโดนไอ้รถนี้รถนี้ทับครั้งเดียวไม่ตายหรอกเพราะว่าเลือดผมมันเยอะมาก ก็คงจะอีกพักหนึ่งนะครับ <coughs> ตรงนี้ยังพอไปได้นะจริงๆวิ่งได้ยันสุดเลย เราจะลืมเคลียร์พวกศัตรูตามระยะทางด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงล่างมาเลยครับ แล้วก็หลบเข้าทางทางฝั่งนี้ฝั่งขวา อ่าทีนี้เวลาจะผ่านเนี่ยให้ดูจังหวะดีนะว่าระยะ ระยะที่รถมันวิ่งเนี่ย <coughs> ขึ้นหรือล่างขึ้นบนหรือลงล่างอันไหนมันวิ่งไปไกลสุดนะครับ ถ้าอันไหนวิ่งไปไกลสุดก็จะทำให้เรามีเวลาวิ่งวิ่งไปได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ถามว่า dungeon แบบนี้ในเกมมีเยอะไหมก็ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งในจุดที่ drop อ่า Golden Seed นะครับ ต้องเรียกว่าต้องต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งครับเราถึงจะสู้บอสได้ซึ่งห้องบอสอยู่ตรงนี้นะครับผม ชนะแล้วถึงจะได้ Golden Seed หรือว่าเมล็ดสีทอง นะครับส่วนจุดถัดไปนะครับ เป็นจุดที่หก จุดที่หกอันนี้วิ่งมาเอาได้เลยก็คือตรงนี้ นะครับป้อมไฮ นี่เลย ป้อมไฮฝั่งตะวันตก นะครับพอเรามาถึงแล้วเนี่ยทำการ วิ่งขึ้นไปหน้าปราสาทนะครับ คือเจ้าเจ้าเมล็ดสีทองเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าปราสาทพอดีนะครับผม จุดที่หก นี่ครับจะอยู่ตรงนี้ มาข้างล่างจะมีศัตรูนะครับ จริงๆถ้าเราเคลียร์ไปแล้วศัตรูก็ไม่เกิดแล้วนะครับผม ส่วนจุดจุดสุดท้ายนะครับ จุดที่เจ็ดของแผนที่ใน Limgrave นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างก็คือบริเวณฝั่งนี้นะครับ คือวิ่งข้ามสะพานของ map จุดเชื่อมของ map มาแล้วก็ตกมันยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็เจอ เพราะว่าเกมเนี้ยมันมันไม่ได้ถูกซ่อนไว้แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับ บางทีเดินไปก็เจอเลยอะไรเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอ่า มันจะเก็บได้หมดห้า ห้าอันในช่วงต้นเกม อีกสองจุดก็คือมา มันเป็นมันเป็น dungeon ที่เราต้องมาเคลียร์นะครับผม ถามว่าจำเป็นต้องเก็บหมดไหม ต้นเกมก็จำเป็นต้องเก็บหมดนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าเกมเนี่ยมันให้ Golden Seed มาเกิน ไม่ได้เหมือน Dark Souls ที่ ที่ให้มาพอดีต้องเก็บให้เป๊ะๆพอดี นะครับ Golden Seed ให้มาเกินแล้วก็อัพสูงสุดมันจะได้ประมาณทั้งหมด สิบสี่ ขวดประมาณนั้น นะครับ ตีบวกได้ สิบสอง ขวด เอ้ยไม่ใช่อ่าขวดยา สิบสี่ ตีบวกได้ สิบสอง ประมาณนั้น แต่ที่ผมแบ่งไปเป็นขวดเวท นะครับ จุดสุดท้ายก็คืออยู่ตรงนี้เลย นะครับ ตรงนี้เลยซูมออกมานะครับ มันเป็นเดินเหว เจอมาครั้งแรกมันมีโกเลมที่โกเลมที่อยู่ธนูอยู่ให้ระวังไว้ด้วย นะครับ พยายามเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาอย่าอยู่นิ่งๆ ไม่งั้นคุณจะเป็นเป้านิ่งนะครับทำให้โกเลมยิงและทำ damage กับคุณได้นะครับผม อ่ะสำหรับไกด์นี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับสำหรับทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้กันเอาไว้คราวหน้าผมจะทำไกด์มาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ